เลิกกับแฟนไปนะครับสาเหตุเพราะเขาบอกว่าอยู่กับเราแล้วอึดอัดนะครับ เขาคุยกับคนอื่นเขาบอกว่าสบายใจทำไงให้เขากลับมานะครับ ให้ใช้เทคนิคในคลาสสั่งรักทั้งหมดเลยมันไปได้ครับเพราะคุณอาจจะคุณอาจจะทำเก้าข้อห้ามทำสามสิบสามคำห้ามพูด เวลาคุณจะดิวกับความรักเนี่ยครับมันมีวิธีการดิว ความรักนี่โคตรดิวยากที่สุดครับเพราะอะไรความรักเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของ emotion อารมณ์เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดไหมเปลี่ยนแปลงได้ตลอดความชอบเปลี่ยนแปลงได้ตลอดไหมเปลี่ยนแปลงได้ตลอดความอยากเปลี่ยนแปลงได้ตลอดไหมเปลี่ยนแปลงได้ตลอดอยากมีอยากเป็นอยากได้อะเรื่องเซ็กก็เหมือนกันเปลี่ยนแปลงกันไปได้ตลอดเพราะงั้นคุณต้องใช้สมองส่วนหน้าอยู่ในคลาสสั่งรักนะดิวกับสมอง reptilian brain ดิวกับสมองที่โง่ที่สุดของมนุษย์ดิวกับ monkey ของมนุษย์คือ สมองส่วนนี้มันกระโดดไปกระโดดมาไงนะครับอยากได้บ้างไม่อยากได้บ้างหลายใจเดี๋ยวก็อยากได้อันนี้สีนี้ชอบสีนี้ไม่ชอบต่างๆเนี่ยครับมาจากสมองส่วนนี้หมดเลยเพราะงั้นเนี่ย คุณต้องมีวิธีการพูด ให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นมิตรมากที่สุด นะครับมีวิธีการพูดให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นมิตรมากที่สุดนะเรื่องนี้ให้ทบทวนอยู่ในคลาสสั่งรักนะครับโอเคไหม